สวัสดีครับผม น้าแสบอีสานฟิชชิ่ง ช่วงนี้ไม่ได้ไปทำคลิปที่ไหนนะครับ ทำงานติดงาน ก็มาทักทาย FC ทุกท่านครับผม น่าอีกสักพักหนึ่งน่าจะเป็นอาทิตย์นี้นะครับ น่าจะได้ไปออกหมาย ตกหน้าดินให้ พี่ๆน้าๆได้ดู คลายเครียด ครับ ตกปลากระเพียนปลากระมัง ไม่ค่อยเล่นปลาใหญ่นะแสบเล่นแต่ปลาเล็ก สนุกดี ปลาใหญ่นี่ต้องลุ้นนาน <laughs> หมายแถวนี้มันก็มีแต่แบบ ปลาเล็กเยอะ ก็ไม่ถึงกับเล็กนะแต่ว่ามันก็เป็นปลาพวกไม่ใช่ถึงกับว่าปลาใหญ่ปลา ยี่สกนวลจันทร์อย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะยากหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร เราไม่ได้เน้นตัวใหญ่นะเราเน้นความสนุก แล้วก็ ตัวเล็กแต่ก็อร่อยนะ บางทีตัวใหญ่นี่ได้มามันทำอาหารทำกับข้าวมันก็ทำยาก ตัวเล็กมันทำง่าย ตัวเล็ก มันด้วยตกสนุก แป๊บเดียว ในวัดเรื่อยวัดเรื่อย หลุดบ้างติดบ้างสนุกดี แต่ที่คลิปที่นายแสบทำคลิปไม่มีตัวใหญ่หรอก หายาก นะ แต่ก็จะหาหมายที่ถ้ามีหมายแบบ ส่วนมากถ้าเป็นนี่ถ้าเป็นหมายแบบ หมายเป็นบ่อเลี้ยงนะ อันนี้มันได้อยู่แล้วยังไงก็ตกยังไงมันก็ได้ ปลานิลปลายี่สกปลาอะไรมันก็ได้หมดแหละเหยื่ออะไรมันก็กิน แต่ถ้าธรรมชาติเนี่ยมัน แล้วแต่จังหวะ แล้วแต่ ช่วงนะ แล้วแต่จังหวะปลา เหยื่อด้วย เหยื่อนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ก็สำคัญแต่ว่า สำคัญที่สุดคือปลามีปลาหรือเปล่าปลาเข้าหรือเปล่านะถ้าปลาเข้าอ่ะ สนุกเลยวันนั้น ปลาเข้าเยอะๆยังไงก็โดนยังไงก็ได้นะ น้าแสบไม่ได้เน้นตัวใหญ่เน้นความสนุกความชอบ เป็นเกมกีฬาด้วย มันเป็นความชอบมันตั้งแต่ไหนแล้วตั้งแต่ยังไม่ทำคลิปก็ทำมาต้องตกมาตลอด นะ พี่ๆน้องๆที่ชอบก็อย่าลืม ติดตาม ให้กำลังใจ คอยดูคลิปน้าแสบด้วยนะ ทำไปเรื่อยๆอ่ะ นะ เดี๋ยวไปเจอหมายไหนนี่ดีก็จะ ยังไงก็ทำคลิปลงตลอดเรื่อยๆอาจจะห่างหน่อยอาจจะเป็น อาทิตย์ละครั้งหรืออาทิตย์ละ2 ครั้งนะ แต่ก็ต้องลงต้องมีคลิปให้นาๆดูช่วงเมื่อกี้มันติดโควิด ไม่ได้ไปไหนมันออกบ้านไม่ได้ออกไปก็ เขาปิดหมดเลยเขาไม่ให้ตก เขาไม่ไปชุมนุมกันนะ เขาติดป้ายเลยไม่ให้ตกเลย พวกนักตกปลาก็เงียบไปช่วงนี้ช่วงหนึ่งนะ ไม่ว่าแต่นักตกปลาอะไรก็เงียบหมดอะนะทีนี้ก็ใกล้ละดีแล้วดีขึ้น ไปไหนมาไหน ก็อยากให้มันดีขึ้นนะ เราจะ ทำงานก็ให้มันปกติ ก็ไม่มีอะไรมากนะแสบมาทักทาย วันนี้ก็ทำงาน ทุกวันหยุดวันอาทิตย์ นะ ก็อยากไปทำคลิปอยากไปตกปลา แต่ก็ต้องเราก็ต้องทำงาน ต้องหาโอกาส ดีๆไปหาไป ออกหมายนะ ก็อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe กดลูกกระดิ่ง กับช่องน้อยๆของน้าแสบด้วยนะ ทุกคน สวัสดี มีความสุขทุกคนครับผม